ตั้งแต่โควิดตอนนี้อ้ำนอนอย่างเดียว
คุณพนัสเฮงตระกูลนะครับนี่ 30,000 บาทเลยนะครับอันนี้
คือไม่สนใจแล้วหน้าเหี่ยวก็เหี่ยว
เพราะปกติเราบอกว่าเราจะไม่
maximum สุดๆเลยนะนี่
แต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆหรือก่อน
นอนอิงทับข้าง
Believe Wellness นี่จะตรวจสอบเรื่องการนอนให้กับคุณอย่างเต็มที่อยู่ไหมครับ
โควิดอ่ะจะนอนด้วยท่านี้แล้วก็นอนด้วยเอามือรองเนื้อไม่ให้โดน
อยู่ไหมฮะ
แต่ตอนเนี้ย
นับ 5 4 3 มาครับมาครับนี่ครับแม่
เกะกิ่งหมดเลยตอนนี้นอนอะไรก็ได้
แต่ว่าใครมีปัญหาเรื่องการนอนคือไม่ผิดหวังแน่นอน
นึกว่าไม่มาซะแล้วนะครับดีใจนะฮะ ขอบคุณมากๆและรับรางวัลได้เลย 30,000 นี้
อันนี้เหรอคะติ๊ก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำได้หลายคอร์สเลยนะครับนี่เยี่ยมเลย
ใช่นะอ้ำลองมาแค่อาทิตย์เดียวค่ะรู้สึกว่ามันดี
ปกติการตรวจนี่เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับที่
พอเป็น AI ด้วยอะพี่อ้ำมันดียังไงบ้างเหรอคะ
300,000 บาทนะฮะฉะนั้น30,000 นี่แค่ 10%ล้อเล่นนะฮะ
อ้ำไม่รู้ว่ากลไกข้างในอ่ะเป็นยังไงบ้างแต่คือมันน่าจะกระจายน้ำหนักได้ดีอะค่ะแล้วก็
8,000 บาทก็ตรวจได้แล้วใช่ไหมฮะ หลักพันตรวจได้แล้วนะครับที่นี่นะครับนี่
โดยที่เราไม่รู้ตัวแต่เขาบอกว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวรุ่นอ้ำนะคะรุ่นอ้ำ
จัดไป 30,000 เน้นๆฮะ
เคลื่อนข้างล่าง
ตรวจได้หลายครั้งเผื่อเพื่อนได้ด้วยนะฮะ
แต่อ้ำ ก็เลยไม่รู้ว่า
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ Believe Wellness นะครับ
ข้างในมีอะไรนะคะแต่ก็ทำให้เรานอนดีขึ้นและอารมณ์ก็ดีขึ้น
มีอีกหนึ่งรางวัลท้ายแต่เราจะขอพักสักครู่เพราะตอนนี้
เห็นเมื่อกี้บอกว่าปีนี้จะปรับเปลี่ยน พฤติกรรมของเรานอนเร็วขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นกินอาหารที่
สื่อมวลชนกำลังจะต้องการเปลี่ยนเสียงอั้มพัชราภาผมหนุ่ยพงศ์สุขขอบคุณทุกคนที่มานะครับสวัสดีทุกคนครับ
กินอาหารนั้นไม่มีประโยชน์อยู่แล้วเพราะอ้ำชอบกินของหวานชอบกินของมันของทอดอ้ำกินโปรตีนแทนค่ะ
อ่า อ่า
ออกกำลังกายก็น้องๆเทรนเนอร์ก็พยายามให้พี่อ้ำสู้หน่อยพี่อ้ำก็ขี้เกียจแบบก็พยายามจะดีขึ้นค่ะ
อ่า อ่า
การนอนตอนนี้นอนเร็วขึ้นแล้วดีขึ้น
อืมแต่อย่างพี่อ้ำเบื่อคำถามนี้หลายคนถามว่าอยากสวยเหมือนพี่อ้ำทำยังไง
เออ
เรามีคำตอบนี้ให้กับคนที่มาถามเราไหมอ่ะ
นอนเยอะ
คิดว่า
ไม่มีเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีอ้ำไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นแต่อ้ำไม่ได้กินดีเหมือนที่คนอื่น
เออ
รักษาหุ่น อ้ำไม่ได้ออกกำลังกายบ่อย
อ่า อ่า
บางอาทิตย์ไม่ออกเลยบางอาทิตย์ก็ครั้งสองครั้งเต็มที่นะคะถ้าจะมีงานอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้จะออกสายเลย
อ่า อ่า
ถ้าไม่มีเป็นเดือนอ้ำก็ไม่ออก
อ่าก็คือ
อ้ำกินไม่ดีนอนไม่ดี ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
แล้วทำไมเรายังสวยเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่อยากพูดเลย
มันมี
มันมีคนมาเม้นถามเยอะเรารู้สึกไงบ้างกับ
มันมีตัวช่วย
ไม่รู้
มันเขินไหมพี่อ้ำ
คำถามนี้ไม่มีคำตอบไหมหรือว่ายังไง
เขินไหมอะแบบคนถึงชมว่าโอ้สวยจังเลยสวยเหมือนเดิมสวยตลอด
เออคำถามมันไม่มีคำตอบจริง
เวลามีคนมาทัก
ก็ดูแลตัวเอง
อืม
เมื่อก่อนนะเวลาโควิดนะต้องพูดเลยว่ามันตอนอั้มเปลี่ยนไปอ้ำไม่ค่อยทาครีมอ้ำไม่ค่อยอะไรเมื่อก่อนอ้ำดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดตั้งแต่เล็กจนโต
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่พอโควิดมันทำให้อ้ำขี้เกียจมากขึ้นอ้ำอยากอยู่บนเตียงสบายๆไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องทาครีมไม่ต้องทำผม ไม่อยากออกไปไหนเนี่ยค่ะคือมันเปลี่ยนเป็นนิสัยอ้ำเปลี่ยน
อืม อืมอย่างอ่ะย้อนกลับไปอย่างตอนปีใหม่คุณแป้งหลายคนเลยถามว่าพี่อ้ำจะเอาแต่กระเป๋าไม่เอาอย่างอื่นแล้วเหรอครับ
นั่นน่ะสิคะจริงๆอ้ำก็อยากได้รางวัลพี่แอนนะแต่มันไม่เคยได้
เออ เออแต่หมอช้างเขาบอกว่าปีนี้เรามีดวง
มีดวง
ที่จะ
เขาบอกเก้าอี้ที่เราจองไว้มันได้ใช้แน่
เขาบอกมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่คนว่าบอกอ้าวมันไม่ชอบออกจากบ้านแล้วไม่ออกจริงถ้าไม่มีงานหรือว่าช่วงสิ้นปีต้องออกไปงานวันเกิดเพื่อนก็จะไม่ออก
อ่า อ่า
จะไปซื้อของในซูเปอร์เนี่ยก็เดือนละครั้งพอไม่ไปบ่อยซื้อของหมาก็ไปซื้อของหมาแค่อย่างเดียวที่จะออกจากบ้าน
อ่า อ่าอืม
ก็เลยไม่ออก
อืมแต่สิ่งที่หมอช้างเขาเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าเราเงียบกว่าพี่แอฟอีกเพราะว่าวันนั้นถ้าใครเสียงดังจะไม่ได้เงิน
นะอ้ำอะลมมันโกกแล้วอ้ำเป็นคนแพ้อากาศ
อ่า
นั่งข้างนอกแล้วอ้ำไม่สบายอ่ะ
อ่า
ตายแล้วเขาไม่สบายแล้วหมอช้างบอกว่าอย่าพูดเยอะนะถ้าพูดเยอะจะไม่ได้จริงๆแล้วคนที่ได้อะคือคนที่พูดน้อยที่สุด
อ่า
แล้วอ้ำก็พูดน้อยวันนั้นปกติอาจจะต้อง
อ่า
entertain ทุกคนให้ทุกคนแบบ
อ่า
อยากให้ทุกคนมีความสุขอะไรเพราะทุกคนเรียบร้อยไง
enjoy เนาะ ค่ะ
อ่า
คือในนั้นคิดว่าไม่เรียบร้อยก็คือมีอ้ำแค่คนเดียว
อุ้ย
ก็พยายามที่อยากแบบให้ทุกคนเฮฮาอะไรเงี้ยแต่วันนั้นอ้ำก็เงียบจริงๆเงียบกว่าปกตินะ
อ่า
ไม่ใช่เงียบไปเลยแต่เงียบกว่าปกติ
ค่ะ
เออแล้วอย่างหมอช้างบอกว่าปีนี้ได้ใช้เก้าอี้นั้นแน่นอน
มีสิทธิ์ไหม
แต่ต้องออกจากบ้านก่อน
เออเออใช่
เออใช่
ใช่
มากขึ้นหรือยังคะ
ลำดับแรก
เรามีโปรเจกต์แผนออกจากบ้านไหม
เออ
นอกจากไปซื้ออาหารหมากับไปซูเปอร์
ที่กลับไปช้อปปิ้ง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอ
ไม่มีไปไหน
เออ
ไปกินข้าวก็ชอบร้านที่มีคน
ต้อง อ่า
อ่า
ชอบกินกับเพื่อนหน้าเดิมๆโอกาสเจอยากถ้าไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนเพราะเพื่อนของเพื่อนนี่ต้องเจอกันหมดแล้วล่ะหมดครบแล้วค่ะ
อ่า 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 อ่ะแล้วถามจริงแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอ
ทำไมถามเยอะจังเลยคะตี
ไม่หมอช้างเขาฝากมาถามไงเขาถามว่า
หมอช้าง
เออ
เออ
ถ้าไม่ออกจากบ้านก็เจอเฉพาะแค่ไรเดอร์กับช่างก่อสร้าง
ใช่ต้องออกจากบ้าน
เออ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
อ่า แล้วอย่างนี้ก็คือเรายังมี
อ่า
plan ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรมีแววไหมแม่ว่าจะคนอยากเห็นแม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
คนมันจะมีมันก็มีต่อให้เจอที่ไหนก็ตามเข้าวัดไปเจอหน้าวัดก็
อ่า
อ่
มีก็คงจะ
เอ
า
มี
อ
คนไม่มีมันก็ไม่มี
อ่
อ่า
แล้วก็บอกว่าเออนอนอยู่บ้านเฉยๆคนจะผ่านหน้าบ้าน
า เออ
ก็มี
อ่ะแล้วพี่อ้ำจะใช้เก้าอี้ตัวนั้นเมื่อไหร่อ่ะสิทธิ์ที่เราขอไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
เออ
อ้ำว่านะยังไงก็ต้องได้ใช้แต่ไม่รู้ว่าปีไหนนะ
เออ
เออเพราะหลายคนเริ่มมองว่าเอออยากให้เหมือนเป็นเหมือนพี่แอฟที่เห็นไหมเขาเงียบแต่เขาก็แบบว่าเออมีความสุขร้องเพ่ลง
ใช
เออ
แล้วคนดวงดีตลอดทุกปีด้วยสิ
อืม
พี่แอฟดวงดีตลอด
ดีดีทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่
เออ
เขาบอกว่าถ้าพี่อ้ำพาคนที่มานั่งเก้าอี้คนนั้นเราดวงเราก็จะดี
หรอ
ไว้
อ่ะเดี๋ยวรอดูปีนี้ก่อน
เออดู
จะมีโอกาสได้เห็นไหมครับ
มี มีแวว
ก็มีแหละแต่ปีไหนอ่ะยังไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
อืมแต่ก็คือพี่อ้ำไม่ลดละใช่ไหมครับ
ไม่หา
ไม่หา
รอมารอ
แล้วจะมาทางไหนอะ
บุพเพมันมีก็มีไง
เออ
เออ
จะมีก็มีค่ะ
แต่หมอดูก็บอกว่าถ้ามาปุ๊บก็คือแบบ ฟาสเลยนะแบบว่าปุ๊บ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  ไม่ได้รถด่วนขบวนซ้ายแต่เป็นรถด่วนขบวนเร็วปุ๊บแล้วก็แต่ง
รถไฟเขาบอกเป็นรถไฟ
ก็ดีสิก็ดีสิ
เลย
ความเร็วสูงมาเลย
ก็ดี
เตรียมเชื่อไหมคะ
เมื่อไหร่หมอก็บอกว่าอาจจะเจอคู่มาตั้งนานแล้วนะ
เสียงดูน้อยใจ
ทำไมดู ทำไมดูแบบ
มันก็ จะเจอมันก็เจออะว่าค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างหลายคนก็ลุ้นแบบอยากให้เราแบบว่าสมหวังเรารู้สึกไงกับกระแสแรงเชียร์ตรงนี้
ทุกคนเห็นอ้ำมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมก็คงอยากให้อ้ำแบบมีคู่ครองมีแบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่มันมีถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่อยู่คนเดียวมันสบายใจนะคือถ้าก้าวข้ามผ่านตอนไม่มีมันอยู่ตอนนี้อยู่แบบนี้ happy มากเลยจะหาเรื่องใส่ตัวทำไมวะ
อ่า
เออแต่เพื่อนก็เป็นคนสแกนให้แบบว่ามีคนดิวผ่านเพื่อน
แสดง
เพื่อนก็ดูให้
เฮ้ย
แล้วทำไมมันถึงไม่ถึงเราสักทีอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ ดูไปแบบสเปคสูงค่ะ
อ่าแต่เขาบอกว่าถ้าสเปคพี่อ้ำก็คือค่อนข้างยากนิดนึง
สเปคเยอะไปหน่อย
หมายถึงว่าคนที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยแม่มันต้องผ่านหลายด่านใช
ก็สแกนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
่ ซึ่งก็เป็นความจริงเนาะแม่
ไม่ใช่ นะคะเพราะการผิดพลาดของแต่ละคนเราก็อยากพอถ้าเจอคนใหม่เราจะไม่เอาอันนี้นะอันนี้นะเราจะไม่เอาอันนี้นะ
อ่า
สมมติเราผ่าน10 คนอ่ะอีกคนนี้ดักเลยอ่ะเพราะเรามันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
แต่ถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแต่งเลยเรา
ค่ะ
โอเค
ก็ได้
หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแล้วแบบว่าโอ้การ
ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเป็น
ปุ๊บปั๊บเลยอย่างเงี้ย
เออเวลาไม่
ถ้ามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันเจอแล้วใช่อ่ะก็คือใช่
เออ
แสดงว่าปีนี้เราก็ออกจากบ้านมากขึ้น
ต้องออก
ต้องเริ่มต้นจากการออกจากบ้านก่อน
เออ อ่ะถามจริงนะถ้าคนมาจีบ
นี่ถามแต่ผู้ชายเนี่ย
อ่ะ ไม่ถามจริงถ้าคนมาจีบเราเขาจะมาจีบเราทางไหน จาก DM หรือ
จากที่ผ่านมาอุ้ยไม่มีอันนั้นไม่รับสิ
อ้าว
ไม่ได้รับข้อความ
เอาไม่อ่า
จากเพื่อนของเพื่อน ไม่ก็ไม่เคยมีโอกาสเจอ
ตอนนี้มีไหม
ไม่มีนะ
ทำไมสีหน้าดู
เอ้ย
ไม่มีนะอยู่ไม่มีนะ คือไม่สบายเสียงมันไม่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีนะ
วาเลนไทน์นี้ก็คือ
ก็อยู่คนเดียวกับเพื่อนเพื่อน
ก็ยัง อ๋อ
อืม
เขาไม่เชื่ออ้ำเลย
เออ
ไม่มีใคร
อ้ำก็ถ่ายทุกวันว่าอ้ำอยู่บ้านกับหมา
เออ
พ่อแม่อ้ำไม่มีอะไรไปไหนเลยจริงๆ
ไม่มีใครเชื่อแม่
ช่อดอกไม้นี่คือ
เพื่อนซื้อให้
เออ
แล้วเพื่อนชอบส่งมาให้แล้วก็ไม่ลงชื่อแต่อ้ำรู้ว่า
ให้หาเอาเอง
จะเป็นใครบ้างอ้ำรู้
อืม
เอาวันเกิดพี่เอค่ะตัดชุดค่ะ
อย่างปี
อ่า
ใช่ใช่เพราะเห็นเขาชอบแบบชอบใส่ชุดซ้ำอ่ะเขาเป็นคน
อ่า <laughs> แรงมาก
ชุดซ้ำหรอก
เขาเป็นคนใจดีกับคนอื่นแล้วให้
คนอื่นนะ
คนอื่นทุกคนแต่เขาไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลย
เออ
เขาก็จะประหยัดกับตัวเองเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอ่ะ ก็อยากให้เขาเงินที่เราไถ่เขามาได้เราก็อยากจะคืนเขาไปบ้างในส่วนนี้ให้เขาได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ให้ออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็หาแบบในหนังสือไว้แล้วค่ะแล้วก็ให้ช่างพี่เอตัดประจำนะคะเขาจะรู้ไซส์กัน ก็ตัดให้
พี่เอแบบ
เซอร์ไพรส์พี่เอ happy มากดีใจมาก
พี่เอชอบมาก
สำหรับพี่เอต้องเป็นชุดแบบไหนในมุมของเราเอง
ให้เหมาะกับขายาวของเขา
คือสรีระผู้ชายกับ
โอ้โห
เพราะผมยาวขนาดนั้นนะ
คือมันจะไม่เหมือนกันแบบมันก็ต้องเลือกแบบบางทีถ้ามันไปตรงๆสะโพกเขาไม่ได้เพราะเอวกับสะโพกมันจะ
อ่าอ่า
คือผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่ผู้หญิงมันจะเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะใส่เป็นบางแบบได้แต่
ค่ะ
อ่าฮะ
ผู้ชายอ่ะ อย่างพี่เอเขาจะตรงๆหน่อยจะเป็นอย่างนี้ตรงๆหน่อย
ตรงเลยเหรอตรงตรง
อ๋อ
อ่า
แต่เวลาเราโละชุดก็บอกว่าเขาก็ใส่ชุดของน้องอ้ำได้นะ
เขาโมข้อนี้ต้องขอพูดเลยนะอ้ำซื้อไซส์ L
เออ
อ่า
อ่า
เพราะอ้ำเราเป็นคนมีสะโพกอ้ำก็ซื้อ
อ่า
L แต่ข้างบนหลวมอ้ำก็จะไปกัดนิดๆหน่อยๆแล้วพอขยายมาไซส์เขาเนี่ยถามทุกคนในบ้านพี่เอโกหกพี่เออ่ะชอบแบบ
อ่า เขาบอกว่าพอน้องอ้ำโละชุดหรืออะไรเงี้ยพี่เอใส่ได้เกือบทุกชุดพี่เอจองหมด
เอา
เขาโกหก
แต่จัดไปกี่ชุดอะแม่
10ค่ะ
10 ชุด
ใช่
ไม่คิดเงินเลย
เอาคุณมาเยอะแล้วแต่ชุดดีน่าเกลียดค่ะ
react เขาตอนแรกที่เขาได้เห็นเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เขาเล่นใหญ่อยู่แล้วอะไม่รู้เขาดีใจจริงหรือเปล่าแต่เขาน่าจะดีใจจริง
อ่า อ๋อ อ๋อสังเกตก่อนว่าดีใจจริงหรือเปล่า
ใช่
ว่าแต่ว่ามีโอกาสที่ไม่ดีใจจริงเหรอคะ
คือเขาเป็นคนที่ใครทำอะไรให้เขาก็ดีใจซาบซึ้งอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเราทำให้เขาบอกว่าเขาได้ซาบซึ้ง
อ่า
บังคับใส่ไหมคะ
เพราะเราวันเกิดเขาเราไม่ได้ไปไงคะแล้วก็ไม่เจอกันเลยเพิ่งเจอกันเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจค่ะ
บังคับใส่เลยไหมคะ
ให้เขาลองว่าเผื่ออะไรที่ได้จะแก้
บังคับใส่ บังคับใส่ไหมแม่บังคับใส่ไหมคะพี่
เขาใส่อยู่แล้วล่ะค่ะ
เขาใส่อยู่แล้ว
โอเค
โอเคค่ะอินเสิร์ต
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ